ข่าวด่วนครับทุกคน ไม่น่าเชื่อครับ พ่อวีรพงษ์วงศิลป์หรือพ่อวีรพงษ์ศิลปินภูไทย จะพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ครับ
พี่อุ๋งอิ๋งนี่เป็นนักสู้คักติอดทนคักติอืมผู้ใดเว้าหยังพี่อุ๋งอิ๋งก็บ่สะเทือน พี่อุ๋งอิ๋งนี่เป็นเลือดนักสู้พี่อุ๋งอิ๋งนี่เก่งเก่งทุกด้าน เก่งทั้งร้องเพลงเก่งทั้งอารมณ์เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดเว้าให้เอื้อยอุ๋งอิ๋งเอื้อยอุ๋งอิ๋งก็แบบอืมสู้อย่างเดียว
อยากเป็นคือเอื้อยเด้อจ้า อีหล่ามีเอื้อยเป็นไอดอลจ้า
ล่าสุดได้ดูคลิปกันไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับพ่อวีรพงษ์ที่ได้มีการพูดคุยครับกับน้องน้ำนะครับซึ่งเป็นลูกสาวนะครับแห่งวงศิลปินภูไทยคนใหม่ ซึ่งกำลังเป็นดาวรุ่งในขณะนี้เลย น้องเนี่ยมีพี่อุ๋งอิ๋งนะครับเป็นไอดอลของการสู้ชีวิตครับในเนื้อหาใจความสำคัญนะครับพ่อวีรพงษ์เนี่ยก็ได้ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับว่าเป็นเลือดนักสู้นะครับแล้วก็เป็นศิลปินต้นแบบให้กับใครหลายๆคนครับอย่างน้องน้ำเองเนี่ยเป็นหมอลำที่ต้องบอกว่าอายุน้อยมากๆพ่อวีรพงษ์ถามว่าเป็นยังไงบ้างสู้ไหมเหนื่อยไหมท้อไหมนะครับน้องก็บอกว่าไม่ท้อนะครับนี่แหละคือคนที่รักในอาชีพจริงๆนะครับทุกคนก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลและน้องนะครับมีสิ่งยึดเหนี่ยวนั่นก็คือพี่อุ๋งอิ๋งนะครับเป็นแรงบันดาลใจครับทุกคนก็ขอให้น้องสู้ต่อไปครับทุกคนโอ้โหลูกยังแบบอายุน้อยมากนะครับขอชื่นชมเลยแล้วก็เป็นคือยอมสละเวลาแล้วก็ผันตัวมาเป็นหมอลำทั้งที่อายุยังน้อยอุ้มอิ่มขอชื่นชมนะเด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้หายากครับทุกคนที่จะออกมาสู้เพื่อครอบครัวแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอุ้มอิ่มเชื่อว่าแฟนคลับของศิลปินภูไทยเนี่ยต้อง เป็น support ต้องเป็นแรง support ให้กับน้องแน่นอนนะครับสำหรับน้องน้ำแล้วอุ้มได้มีโอกาสไปฟังเสียงน้องแล้วเสียงดีแล้วก็พัฒนา ไปได้อีกยาวไกลเลยทีเดียวนะครับทุกคนเชื่อว่าใครที่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลได้ดีทุกคนและเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแรงฮึดสู้ทุกคนแน่นอนครับทุกคนรวมรวมถึงอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยยังมีแรงฮึดสู้เพราะน้องเลยไม่ต้องถึงเด็กหรอกครับทุกคนอุ้มอิ่มเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วเรายังมีอุ๋งอิ๋งเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเลยยังมีน้องเป็นไอดอลของคนสู้ชีวิตเลยนะครับน้องเป็นเด็กอายุน้อยๆขนาดนี้แล้วเจอดราม่ามาสารพัดสารเพแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยทุกคนสามารถยืนหยัดที่จะสู้ด้วยอาชีพที่ตัวเองรักขนาดนี้ก็เป็นคนเห็นไหมฮะเป็นไอดอลของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนาะถือว่าหมอลำเนี่ยก็มีลูกๆนะครับเข้ามาอยู่ในวงซึ่งอุ้มอิมเชื่อว่าตลาดทุกวันนี้นะครับแล้วก็คนชมทุกวันนี้เนี่ยอยากเห็นเนาะความน่ารักของเด็กแล้วก็ความสามารถของเด็กเพราะฉะนั้นแล้วไม่ผิดนะครับที่หมอลำแต่ละวงเนี่ยจะมีลูกๆนะครับเข้ามาในวงครับทุกคนซึ่ง อุ้มอิมมองว่า ดีด้วยซ้ำครับที่เอาตัวอย่างอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเป็นไอดอลครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวอย่างที่ดีไม่ผิดครับที่ใครนะครับจะมาเขาเรียกว่าอะไรมามีอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจก็เป็นกำลังใจครับให้กับทางด้านน้องน้ำด้วยก็แล้วกันนะครับตอนนี้ถือได้ว่ากระแสของน้องก็มาดีมากเลยแล้วก็ ชื่นชมน้องอยู่บนเวทีศิลปินภูไทยแต่น้องเนี่ยชื่นชมพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากๆนี่แหละครับทุกคนความเป็นเด็ก ไม่มีไม่มีอะไรปรุงแต่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เหมือนอุ๋งอิ๋งอ่ะอุ๋งอิ๋งน้องไม่มีอะไรปรุงแต่งเพลงของใครน้องร้องหมดนะครับไม่เกี่ยวกับว่าจะอยู่ค่ายนั้นค่ายนี้อุ๋งอิ๋งร้องหมดนะครับด้วยใจที่บริสุทธิ์แล้วก็เหมือนน้องน้ำนี่แหละที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์พูดชื่อพี่อุ๋งอิ๋งนะครับบนเวทีศิลปินภูไทยเนาะต้องขอชื่นชมจริงๆแล้วก็พ่อวีรพงษ์คือน่ารักมากน่ารักมากครับพูดถึงอุ๋งอิ๋งแบบว่า ในทางที่ดีตลอดแล้วก็ชื่นชมตลอดในความที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนสู้ชีวิตนะครับแล้วพ่อวีรพงษ์เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหเป็นระดับครูแล้วนะครับที่เหล่าบรรดาเขาเรียกว่าอะไรเหล่าบรรดาหมอลำเนี่ยให้การเคารพนับถือนะครับแล้วก็มาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้อุ้มอิ้มขนลุกนะ ขนลุกนะพ่อวีรพงษ์พูดถึงอุ๋งอิ๋งแบบเป็นเลือดนักสู้นะครับทุกคนนะนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่ครับที่กำลังก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำด้วยกันแล้วกันครับยอมสละการเรียนยอมสละเวลาเพื่อที่มาเป็นอาชีพที่ตัวเองรักนะครับเพื่อ ที่จะเลี้ยงดูครอบครัวอันนี้คือต้องขอชื่นชมจริงๆสำหรับเด็กทุกวันนี้ที่กล้าจะเดินตามความฝันนะครับเนาะขอชื่นชมมากมายจริงๆนะครับเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่มีลูกมีหลานเนาะสามารถเอามาออดิชั่นได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจก็รับตลอดอย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีมาออดิชั่นเนาะที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็อีกหลายๆวงเลยที่ตอนนี้เขารับออดิชั่นอุ้มอิมเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยมีอุ๋งอิงเป็นไอดอลอยู่แล้วนะครับน้องก็ถือว่าเป็นต้นแบบแล้วก็ story ของอุ๋งอิงเนี่ยคือ story ของคนสู้ชีวิตนะครับแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่จะมีน้องๆศิลปินที่แบบว่าก้าวเข้ามาในวงหมอลำเนี่ยเข้ามาเป็นดาวดวงใหม่เรื่อยๆแล้วก็มีอุ๋งอิงเป็นไอดอลอุ้มอิ่มยินดีสนับสนุนนะครับแล้วก็พร้อมที่จะอ่านข่าวเนาะทุกคนเนาะแล้วก็แบบว่าให้ทุกคนเนี่ยได้มีการแบบว่าแจ้งเกิดเลยเออนะครับบนเวทีหมอลำต่างๆครับทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะในส่วนของอุ๋งอิงนะครับเมื่อคืนนี้ ข่าวแรกที่พี่อุ้มอิ่มเนี่ยได้มีการนำเสนอไปนะครับก็คือข่าวของชุดอุ๋งอิงเมื่อคืนนะครับเป็นชุดที่แม่หนึ่งคอสตูมเนี่ยเป็นคนทำให้น้องครับทุกคนก็ไปช่วยกันสนับสนุนแม่หนึ่งคอสตูมด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับ วันที่ ยี่สิบ แปด เมษายนนะครับ อุ้มอิ่มมีรับเชิญนะครับ กับงานคนลูกทุ่งแห่งแห่งชาติ มีศิลปินมาเยอะมากๆครับทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยอยู่ที่อยุธยาซิตี้พาร์ค ใครอยู่ใกล้นะครับ ก็สามารถมาให้กำลังใจอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้นะครับ มาในนามของดีเจคนลูกทุ่งนะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้ศิลปินรุ่นใหม่ ทุกวันนี้ที่มีความฝันแล้วก็ที่กล้าจะจะเดินตามความฝันนะครับ แล้วก็ขอชื่นชมไปยังทุกๆคนด้วยที่ มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลมีหลายคนแล้วนะครับ มีหลายคนแล้วเนาะที่แจ้งเกิด แล้วก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเนี่ยอุ้มอิ่มก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับนะ นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูคลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับในทุกๆคลิปเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอุ้มอิ่มนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อจากนี้ครับทุกคนแล้วก็หนึ่งเลยก็คือช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์เนาะแล้วก็เข้าสู่ฤดูร้อนฝากนิดนึงนะครับตอนนี้คือไม่จบสักทีพูดให้ครบแปดนาที <laughs> ฝากทุกคนด้วยนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็อากาศร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวนะครับคนเนี่ยจะเป็นภูมิแพ้แล้วก็ฝุ่นเยอะมากๆก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยครับทุกคนโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากๆนะครับเนาะดูแลตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ช่วงสงกรานต์ใครมีแผนที่จะเดินทางไปไหนนะครับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยกันแล้วกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับรักทุกคนนะครับ